นะฮะ ก็จะเดินไป ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนตกอะไรเงี้ย คิดว่าคงจะลื่นนะ ก็คงจะไม่ดีนะฮะ เห็นไหม ก็จะมีน้ำขังอยู่บางที่ แต่ก็ต้องเดินระวังนะครับ
ไอ้แป้งก็ เจ๊ก็ให้มัน
เนี่ยฮะ
ก็ได้
ตรงนี้เขาก็จะมีเชือก
ถ้ามันไม่ให้เราไม่ให้มัน
เขาจะมีเชือกให้จับ นี่ฮะ ตรงนี้มีเชือกให้จับ ก็ ผู้รายงาน เอ่อ ผู้รายงานก็มาครั้งที่สาม แสดงว่าที่ทางเดินเขาก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นกว่าก่อนนะ แต่มาครั้งนี้รู้สึกว่า จะเหนื่อยกว่าสองครั้งที่ผ่านมานะครับ สองครั้งที่ผ่านมานี่คือเดินแล้วรู้สึกว่ายังไหว แต่พอมาครั้งนี้รู้สึกจะเหนื่อยนิดนึง อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้เราหนุ่มขึ้นนะครับ เราหนุ่มขึ้น ใช่ไหม หนุ่มขึ้นไหม ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่ <laughs> ตรงนี้ต้องมาทางนี้ ทางเดินเขาก็ค่อนข้างที่จะ <laughs> เป็นการฝึกที่หนึ่งนะ จะไม่เหมือนตอนที่ทางขึ้นไปตรงรอยพุทธบาท ตรงนี้จะเป็นทางไปผ้าแดง ตรงนี้ก็จะเป็นทางลง เห็นไหม แต่ก็จะมีผู้คนก็มากันอยู่นะ มาเดินกันอยู่ เนี่ย เห็นไหม เขาก็จะมีเชือกให้จับ ให้เชือกให้จับ ทางตรงนี้นึกถึงอะไรไหม นึกถึงภูกระดึง นึกถึงภูกระดึงแบบนี้ นึกถึงภูกระดึง นี่ถ้าเป็นหน้าฝนฝนตกเนี่ย แถวนี้คงมาไม่ได้ คงจะเละเลยนะฮะ คงจะเละเลยทางเนี่ย คงเละมาก ถือว่าตรงนี้ก็คือว่ายังโอเคอยู่ เดี๋ยวผู้รายงานจะพาไปสุดตรงจุดผ้าแดงนั่นแหละ ถ้าเหนื่อยนักก็นั่งพักตรงนี้กันสักพักนะ ถ้าเหนื่อย เหนื่อยก็มีโรคเขาบอกว่าป้าย ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรหลีกเลี่ยงการขึ้นนมัสการบนยอดเขาพระบาทเนื่องจากมีอาการ เกี่ยวกับโรคหัวใจ โรคความดันสูง โรคลมชัก โรคหอบหืด ปอดอุดตันเรื้อรังที่ควบคุมอาหารไม่ได้ โรคเบาหวานที่คุมระดับน้ำตาลไม่ได้ โรคหลอดเลือดสมอง หญิงตั้งครรภ์ หญิงเพิ่งผ่านการผ่าตัดนะครับ นี่คือป้ายที่แจ้งเตือนบอกนะครับ ก็เดินกันด้วยความระมัดระวัง ไป ไปกันต่อ จุดผ้าแดงยังอีกไกลไหม เดี๋ยวผู้รายงานจะพาไป พาไปชม ไหนๆมาแล้วก็ต้องไปให้ถึง โอเค ลุยกันเลย เตยอินชัวรันพาเที่ยวชม นะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจ เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆ มาให้ชมนะครับผม ก็ภาพอาจจะมีการสั่นบ้าง ต้องขออภัย เพราะผู้รายงานไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะครับ ก็ แต่เขาก็จะมีเชือกให้จับอยู่นะ เพื่อป้องกันการเลื่อนหรือว่าไม่ไหวในเดินนะฮะ ก็จะมีเชือกให้จับอยู่ แล้วก็เดินกันขึ้นต่อไป มองเห็นลิบๆ ไม่ใช่ว่าจะถึงหรือเปล่าวะเนี่ย ใกล้ถึงอย่างเนี้ย แล้วจะทางทางขึ้นตรงนี้ก็ค่อนข้างจะชันเอาเรื่องอยู่นะ สู้สู้ไหนๆอยากจะมาแล้ว ก็ต้องไปให้ถึง โอเค เหนื่อยเหรอ อ้าว อย่าเหนื่อยสิ มองเห็นแล้วใช่ไหมนะรีบๆนะ ไปต่อ อีกอึดใจหนึ่งเร็วมา
ไม่เห็นเป็นอะไรอย่างนี้เลย
มา <laughs> อีกอึดใจหนึ่งสู้สู้ ไหนๆก็มาแล้ว ตั้งจิตอธิษฐานขอให้มาถึงถ้าอยากจะมา ไป ไปกันต่อ <sighs> นี่ไงเห็นไหม จะถึงแล้วเห็นไหม เนี่ย ได้ยินเสียงรีบๆแล้วเนี่ย
มาคนเดียวเดินเป็น
<laughs> มามา จะพาไป เนี่ยจะถึงแล้ว เห็นป่ะ ทางไปผ้าแดง เนี่ย จะถึงแล้ว
นอนแช่น้ำ
อันนี้เขาเรียกว่า บาทพระอานนท์ ใกล้ถึงแล้วนะ บาทพระอานนท์ ต่อจากตรงนี้แหละครับ ไปอีกนิดนึงก็จะถึงละ ทางไปผ้าแดง ตรงนี้ตรงบาทพระอานนท์ทางไป